กินอันนี้ดีกว่าหอมๆเลย อืม อืม เฮ้ยดีเจดูสิฉันทำไก่ของฉันมันเหลือหมดถุงแล้วถ้าขอกินของงานหน่อยได้ไหม
ทำไมถุงมันดูป่องๆเนี่ย เฮ้ยเฟิร์สนายโกหกฉันเหรอ
ได้ทำไมล่ะก็นายโง่ฉันหลอกเองนี่นา
อ่ะเฟิร์สเรามาเล่นเป่ายิงฉุบกันเถอะ
ขยับมานี่สิ มามาดูตรงนั้นแหละเป่ายิงฉุบ
ยิงฉุบ ฮ่าฮ่าเป่ายิงฉุบ โอ้ยเป่ายิงฉุบ
อ้าวทำอะไรกันอยู่เด็กๆเนี่ยยายไปล้างเท้ามาซื้อขนมมาให้
เฮ้ย
อุ้ยขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ใครจะเอาตรงไหนเนี่ย
เอาอันนี้ครับ
ทำวันนี้ครับ
มาเรามาแบ่งกัน
เอาแบ่งกันถ้างั้นแบ่งกันให้เท่าๆกันนะเอา
นี่
ค่อยๆกินอย่าแย่งกันสิลูกต้องแบ่งกันสิ
โอชิ
ไม่ได้แย่งแค่หยิบข้อง
โอ ย กินไปนะอย่าแย่งกันลูกนะเดี๋ยวยายไปเตรียมข้าวให้น้องหมาก่อนนะดีเจนะลูกนะ
โอเคครับ
อย่าแย่งกัน
เอ๊ะ อยากกินพอดีเลย
ของกินตั้งเยอะแยะอยู่
ชื่นใจจังเลยเฟิร์สดีมากๆเลยอะ
ของแค่นี้กินไม่อิ่มหรอกหาทางแย่งของดีเจมาดีกว่า กินอันนี้ดีกว่าหอมๆเลย อืม อืม เฮ้ยดีเจดูสิฉันทำไก่ของฉันมันเหลือหมดถุงแล้วถ้าขอกินของงานหน่อยได้ไหม
อ่ะเราเฟิร์ส อ่ะเอาอันนี้ไป
ขอบคุณมากนะดีเจ
กินขนมนี้ดีกว่า
เออดีเจฉันขอกินอันนั้นหน่อยได้ไหมอ่ะคือมันมีห่อเดียวแล้วก็วันนี้ฉันไม่ได้กินข้าวมาเลยอ่ะ
แต่เมื่อกี้ฉันก็ให้นากินไก่ของฉันไปแล้วนะ
มันจะอิ่มได้ไงเล่าดูสิ มีไม่กี่ชิ้นเองแต่ฉันโตกว่านายฉันก็ต้องกินเยอะกว่านายสิ
งั้นอ่ะก็ได้ก็ได้
เฮ้ยขอบคุณมากเลยนะ หลงกลอีกละ อืม
เฮ้ยทำไมถุงมันดูป่องๆเนี่ย เฮ้ยเฟิร์สนายโกหกฉันเหรอ
โอกอะไรฮะ
นั่นน่ะถุงมันป่องๆอยู่ฉันจับดูแล้วมันมีไก่เหลืออยู่
ก็ทำไมล่ะก็นายโง่ฉันหลอกเองนี่นา
งั้นก็ได้
อืม เฮ้ยดีเจนายเอาไปไหนอ่ะ
ก็นายอยากกินคนเดียวไม่ใช่เหรองั้นฉันก็กินคนเดียวบ้างไง
เฮ้ยดีเจรอด้วยรอด้วย
อืม